If you're reading this now, odds are I've already left town.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องรุ่งสองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ช่องรุ่งสองสี่ Channel จะพามาพบกับเรื่องสยองขวัญ ซึ่งชื่อเรื่องว่าห้องสามหนึ่งสองนะคะ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองใหญ่ มีตำนานเรื่องราวที่เล่าขานกันมานานเกี่ยวกับห้องเรียนห้องหนึ่ง ที่อยู่ในอาคารเก่าของคณะมนุษยศาสตร์ อาคารที่เกือบจะไม่มีใครกล้าเข้าไปในตอนกลางคืน เพราะมีข่าวลือว่าในห้องนั้นมักจะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น บางคนเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าประตู บางคนได้ยินเสียงกระดาษกระยุกกระหยิกจากห้องที่ปิดสนิท หรือแม้กระทั่งเสียงกระดิ่งที่ดังขึ้นในเวลาเที่ยงคืน ห้องสามหนึ่งสองคือห้องที่ไม่มีนักศึกษาคนไหน กล้าเข้าไปเรียนหลังพระอาทิตย์ตกดิน แม้กระทั่งอาจารย์ที่เคยสอนในห้องนั้นหลายคน ต่างก็เลี่ยงที่จะไปสอนห้องนี้ในช่วงเย็นหรือค่ำคืน นั่นเป็นเพราะมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยเล่าเรื่องน่าสยองที่เกิดขึ้นกับเขาเอง ในปีหนึ่ง นักศึกษาหลายคนได้ยินเรื่องนี้มักจะถามถึงห้องสามหนึ่งสอง แต่ทุกครั้งที่ถาม ผู้คนในมหาวิทยาลัยก็มักจะบอกว่า อย่าถามเลย มันมีเรื่องแปลกๆที่ไม่อยากให้ใครเข้าไปเกี่ยวข้อง จนกระทั่งวันหนึ่ง นักศึกษาหนุ่มชื่ออาทิตย์ ซึ่งเป็นนักศึกษาปีสามในคณะมนุษยศาสตร์ เขามีความอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องลึกลับนี้มาก เขาคิดว่ามันคงเป็นแค่เรื่องเล่าที่ไม่มีมูลความจริง เขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปในห้องสามหนึ่งสองเพื่อพิสูจน์ด้วยตนเอง ในคืนหนึ่งที่อาทิตย์เดินผ่านอาคารเก่า เขาเห็นว่าไฟในห้องสามหนึ่งสองยังเปิดอยู่ แม้จะเกือบถึงเวลาหลับแล้ว เขาจึงตัดสินใจขึ้นไปที่ชั้นสามเพื่อสำรวจห้องนั้น เขามาถึงห้องสามหนึ่งสองและพบว่าประตูห้องไม่ได้ปิดล็อก เขาผลักประตูเบาๆและเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความเงียบงัน ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในห้อง เขารู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่กระจายไปทั่ว ทุกอย่างในห้องดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ไม่มีกลิ่นของกระดาษหรืออะไรก็ตามที่เคยมีชีวิตในห้องเรียนนี้มาก่อน อาทิตย์เดินไปที่โต๊ะและพยายามมองหาหลักฐานหรืออะไรที่อาจจะอธิบายเรื่องราวต่างๆได้ ในขณะที่เขากำลังสำรวจห้องอยู่นั้น เสียงกระดาษขยับดังขึ้นจากโต๊ะด้านหลังทำให้เขาหันไปมองทันที ตกใจที่เห็นว่าไม่มีใครนั่งอยู่ที่นั่น แต่กระดาษหลายแผ่นกำลังขยับไปมาเองเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังจัดเรียงมัน อาทิตย์ไม่กล้าขยับ แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความสงสัยและกลัว เขาเดินไปหากระดาษที่ขยับนั้นและหยิบมันขึ้นมา เปิดดูมันพบว่าเป็นบทความเก่าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาอ่านมันอย่างรวดเร็ว และพบว่ามันเป็นบทความวิจัยที่ไม่ได้ถูกตีพิมพ์ ซึ่งพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องนี้ในอดีต บทความนั้นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาหญิงคนหนึ่งชื่อว่าพิมพ์ ที่เคยศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พิมพ์เป็นนักศึกษาที่มีความฉลาดและเรียนเก่ง แต่เธอมีปัญหาทางด้านจิตใจจากการโดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆ และผู้คนรอบข้าง จนกระทั่งวันหนึ่ง พิมพ์ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปที่ไหน หลังจากที่พิมพ์หายไป ห้องเรียน สามหนึ่งสอง ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาด นักศึกษาที่เคยเรียนที่นี่ต่างก็มีประสบการณ์แปลกๆ ตั้งแต่ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินผ่านห้อง แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องแล้ว หรือเสียงกระดิ่งที่ดังขึ้นในช่วงกลางดึกก่อนที่ไฟในห้องจะดับไปเอง อาทิตย์อ่านบทความจนจบ และเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เมื่อเขาหันไปมองที่โต๊ะ เขาเห็นภาพถ่ายเก่าๆ ที่แสดงภาพของนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าห้อง สามหนึ่งสอง ด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง และตรงมุมหนึ่งของภาพ มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ เงานั้นดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งดังขึ้นจากมุมห้อง เมื่ออาทิตย์หันไปมองเขาเห็นแสงไฟเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาจากหน้าต่างห้อง ในขณะที่ความเย็นในห้องเริ่มหนาวเหน็บยิ่งขึ้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินเข้ามาใกล้ๆ เขาในความมืดเสียงหอบหายใจที่หนักหน่วงดังขึ้น จนเขาเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่มาจากภายใน อาทิตย์วิ่งออกจากห้องนั้นในทันที และวิ่งลงบันไดไปที่ชั้นล่าง จนถึงพื้นเขาตั้งใจจะวิ่งออกจากอาคาร แต่เมื่อเขาหันกลับไปมองที่หน้าต่างของห้องสามหนึ่งสอง เขากลับเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้น ร่างของเธอสั่นระริก รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้าแผ่กระจายออกมา อาทิตย์ไม่เคยกลับไปที่ห้องสามหนึ่งสองอีกเลย เขาพยายามที่จะลืมเรื่องราวทั้งหมด แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านอาคารเก่า เขาจะรู้สึกได้ถึงสายตาของหญิงสาวที่คอยตามมองจากในนั้น ห้องสามหนึ่งสองยังคงเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกต่อไป นั่นก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องสามหนึ่งสองนะคะ ต่อด้วยเรื่องเสียงระฆังในความมืด ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองใหญ่ มีโบสถ์เก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน โบสถ์นี้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันมาเป็นเวลานาน แต่หลังจากที่มีเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้งในโบสถ์นี้ ชื่อเสียงของมันเริ่มกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่าศักดิ์สิทธิ์ หลายคนในหมู่บ้านเล่าว่าบรรยากาศในโบสถ์ยามค่ำคืนเต็มไปด้วยความเงียบสงัด จนถึงขั้นว่าหากใครเข้าไปในช่วงกลางคืน มักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา หรือเสียงประตูไม้ดังอีดอาร์ดราวกับมีใครบางคนเดินอยู่ในนั้น แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่เลยก็ตาม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อออนนักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ เดินทางมาทำการศึกษาเกี่ยวกับโบสถ์แห่งนี้ เธอได้ยินเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับโบสถ์แห่งนี้มาจากอาจารย์ของเธอ และตั้งใจจะเข้ามาสำรวจเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม เธอไม่เชื่อเรื่องผีหรือสิ่งลึกลับ และคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ไม่มีมูลความจริง ออเดินเข้ามาที่โบสถ์ในช่วงเย็น ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า และแสงสีทองสาดส่องผ่านกระจกสีของหน้าต่างโบสถ์ที่ดูเก่าแก่ ภายในโบสถ์เงียบสงัด เพียงแต่เสียงฝีเท้าที่ดังไปตามพื้นหินที่เก่าและชำรุด เมื่อเธอเดินไปทั่ว เธอเริ่มสำรวจบริเวณแท่นบูชาและผนังโบสถ์ที่เต็มไปด้วยภาพเขียนเก่าแก่ ซึ่งบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่เมื่อออเดินไปที่มุมหนึ่งของโบสถ์ เธอได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นมาจากด้านหลัง เสียงเหมือนการขยับกระดูกหรือการลากเท้าอย่างช้าๆ ออนหันไปมอง แต่ไม่พบใครที่ยืนอยู่ที่นั่น เธอพยายามเก็บอาการและคิดว่าเป็นแค่เสียงที่มาจากการสั่นสะเทือนของโบสถ์หรือฝีเท้าของเธอเองที่สะท้อนในอากาศ เธอกลับมาสำรวจต่อที่แท่นบูชา แต่ในขณะที่เธอก้มลงไปมองดูแท่นบูชา ก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หูของเธอ ช่วยฉัน เสียงนั้นเบาและแหบแห้งจนทำให้ออนสะดุ้งตกใจ เมื่อเธอหันกลับไปก็พบว่าไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่น แต่นั่นไม่ทำให้ความกลัวของเธอลดลงเลย เธอเริ่มรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่เข้ามาทุกทิศทาง ในโบสถ์ที่ใครๆควรจะอบอุ่นจากแสงไฟที่รำไร กลับกลายเป็นเย็นยะเยือกจนรู้สึกเหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในความมืด ออนเดินออกจากห้องแท่นบูชาและเดินไปที่ประตูด้านข้างของโบสถ์ซึ่งในขณะที่เธอผลักประตูเข้าไปนั้น เสียงระฆังดังขึ้นทันทีอย่างไม่คาดคิด เสียงระฆังที่ดังสนั่นไปทั่วทั้งโบสถ์แม้ว่าผู้ตีระฆังจะไม่มีอยู่เลย เธอหันไปมองและเห็นเงาร่างบางๆในมุมมืดของโบสถ์เงานั้นดูคล้ายหญิงสาวที่ชุดขาวยืนอยู่ ท่าทางของเธอเงียบสงัดและไม่เคลื่อนไหว จึงทำให้ออนยิ่งรู้สึกหวาดกลัว ช่วยฉัน เสียงกระซิบบอกออกมาอีกครั้งจากเงานั้น ร่างของหญิงสาวเริ่มขยับตัวช้าๆ และเดินมาหาออนทีละก้าว เสียงกระซิบและเสียงฝีเท้าของเธอ ดังขึ้นรอบตัวจนทำให้ออนไม่สามารถขยับตัวได้ เธอรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่เข้ามารอบตัว และไม่สามารถหาทางหนีได้ ช่วยฉัน หญิงสาวในชุดขาวพูดซ้ำอีกครั้ง ขณะที่ใบหน้าของเธอยิ้มอย่างเศร้าๆ และดวงตาที่ว่างเปล่าไม่มีชีวิต ในที่สุดออนสามารถขยับขาและวิ่งออกจากโบสถ์จนถึงประตูใหญ่ได้ แต่เมื่อเธอหันกลับไปมอง เธอเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์มองมาอย่างนิ่งเงียบก่อนที่จะหายไปในความมืด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาออนไม่เคยกลับไปที่โบสถ์แห่งนั้นอีกเลย ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านโบสถ์ในตอนกลางคืน เธอก็จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในหูของเธอ ช่วยฉัน บางครั้งชาวบ้านเล่ากันว่าในโบสถ์นั้นยังคงมีวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกทิ้งให้ตายอยู่ที่นั่น และในทุกๆคืนเสียงระฆังจะดังขึ้น เพื่อเรียกหาผู้ที่จะช่วยเธอออกจากสถานที่ที่เธอตายอย่างเจ็บปวด นั่นก็เป็นเรื่องราวสยองขวัญที่น่าระทึก ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
I think we all thought that we did the right thing, but it did.